แกะ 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 หนูนอนไม่หลับเลยต้องมานับแกะ แกะ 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 หนูนอนไม่หลับเลยต้องมานับแกะ นับแกะไม่ใช่นับแพะ นับแกะไม่ใช่นับแพะ เรามานับแกะกันเถอะเพื่อนเอ๋ย สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรณัฐ ประสวน ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวปุ้น เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียน Buranaphatsuksa มูลนิธิ จังหวัดพัทลุง วันนี้ผมจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะจอมโกหก จะมีเรื่องราวที่สนุกและน่าตื่นเต้นขนาดไหน ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ทุ่งหญ้าอันเขียวขจี ได้มีฝูงแกะตัวสีขาว ขนปุกปุยกำลังกินหญ้าอย่างเอร็ดอร่อย แบะ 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 โดยผู้ที่คอยต้อนฝูงแกะนั้นเป็นเด็กผู้ชายชื่อจอม จอมเดินร้องเพลงไปตามทาง แกะเป็นสัตว์สี่ขา และเลี้ยงลูกด้วยนม ไม่ชอบกินขนม แต่ชอบกินใบหญ้า ลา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  ลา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  ทุกเช้า จอมจะต้อนฝูงแกะของชาวบ้านไปกินหญ้าที่เนินเขาใกล้ๆ หมู่บ้าน จอมต้องยืนเฝ้าแกะ นั่งเฝ้าแกะ นอนเฝ้าแกะ ทั้งวันทั้งวัน <gasps> น่าเบื่อจังเลย ไม่มีอะไรสนุกสนุกทำเลย หาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า ทันใดนั้นจอมก็คิดเรื่องสนุกสนุกขึ้นมาได้ เขาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วตะโกนเสียงดังลั่นไปทางหมู่บ้านว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว แย่แล้ว หมาป่ามา ไปช่วยจอมเร็ว พวกชาวบ้านต่างคว้าจอบคว้าเสียม แล้วรีบวิ่งขึ้นไปบนเนินเขา พวกท่านโดนข้าหลอกแล้ว ไม่มีหมาป่าสักหน่อย แล้ววันหนึ่งก็มีหมาป่าตัวใหญ่หิวโซ มันกระโดดออกมาจากพุ่มไม้ และไล่กัดฝูงแกะของจอมจริงๆ จอมตกใจกลัวจนตัวสั่น เขารีบตะโกนสุดเสียงจนคอแทบแตก ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะจริงๆ ช่วยผมด้วย เขาตะโกนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่พวกชาวบ้านที่ได้ยินกลับส่ายหน้า ไม่มีใครสักคนเดียวที่ขึ้นมาช่วยฉันเลย จอมได้แต่ร้องไห้มองดูฝูงแกะของเขาถูกหมาป่าไล่กัดจนหนีกระจัดกระจายไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหก เมื่อถึงคราวที่พูดความจริง ก็จะไม่มีใครเชื่อถือ ดังนั้นเราจึงควรเป็นคนซื่อสัตย์ไม่พูดโกหก ขอบคุณครับ